สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โรส จะพาเพื่อนๆ เดินไปเมาส์ไปนะคะ ชวนเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบบ้านของโรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ตอนนี้โรสกำลังเดินเล่นอยู่ หลังบ้านค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านของโรส จะทำ หลายอย่างค่ะเพื่อนเพื่อนๆค่ะ ทั้ง เลี้ยงสัตว์ด้วย แล้วก็ปลูก พวกพืชไร่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างล่าสุดที่ผ่านมาแม่ของโรสปลูก อ้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกอ้อยเพิ่งตัดไปค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ราคาอ้อยดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่โรสก็เลยได้ผลผลิต ได้เงินค่อนข้างที่จะ พอที่จะเอามาไว้ใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัว <laughs> เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวโรสจะ เล่า เกี่ยวกับตัวโรสให้ฟังนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ อยู่ บ้าน สวนนะคะ ก็บ้านโรสจะมีสระ ที่พ่อของโรส ขุดไว้ค่ะ เมื่อ หลายปีที่แล้วแล้วเพื่อนๆค่ะ ก็พ่อของโรสก็ได้เสียไปประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะเพื่อนๆ ก็ นานแล้วค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรสจะถ่ายให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่พ่อโรสได้ขุดสระหรือว่าขุดคลองไว้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อ ที่จะ เอาน้ำไว้ใช้ปลูก พวกพืช ผลผลิตต่างๆ พืชต่างๆอย่างเช่นพวกอ้อยพวก ที่ต้องใช้น้ำในการที่จะ ดูแลค่ะ นี่เป็นคลองที่1นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นอีกคลองหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นคลองที่2ค่ะ นะคะ แม่ของโรสเอาปลามาปล่อยด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลค่ะที่เลี้ยงไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นานๆครั้งก็ จะมาตกปลา นะคะ ปลาที่นี่แหละค่ะ ไปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ซื้อพวกปลาค่ะ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงแล้วก็เอาไว้กินเองด้วย แล้วก็ คลองที่ อีกที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็น รถจะพาเพื่อนๆไปดูอีกคลองหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ นี่เป็นไผ่ที่พ่อกับแม่โรสปลูกไว้ นะคะลมเย็นสบายเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคลองหนึ่งมันจะเป็นคลองส่วนรวมของหมู่บ้านที่พ่อของโรสได้บริจาคที่แล้วก็ให้เขาขุดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกคลองหนึ่งค่ะ ที่เป็นสระเลยค่ะ นี่พ่อของโรสได้บริจาคที่ค่ะ เพื่อให้ ขุดเป็นสระสำหรับที่จะ เป็นน้ำไว้ให้ชาวบ้านใช้ค่ะ เป็นสระใหญ่เลยพ่อของโรสบริจาคที่ไปอะค่ะ ก็นานหลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตั้งแต่โรสยังเด็กๆอะค่ะเพื่อนๆสระนี้นะคะ ชาวบ้านก็มา ใช้น้ำเนี่ยแหละค่ะไป ใช้ในสวนปลูกพวกพืชพวก พืชไร่ต่างๆค่ะอย่างเช่นพวกอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆชาวบ้านบางคนว่างๆเขาก็มาตกปลาที่นี่ค่ะเพื่อนๆมาตกปลาใส่เบ็ดเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารอีกที่หนึ่งของชาวบ้านด้วยค่ะ นี่เป็นเขาเรียกเป็นกระต๊อบหรือว่าพูดภาษาอีสานก็คือเป็นเพิงเป็นห้าง ไว้นั่งพักผ่อนค่ะเพื่อนๆโรสชอบมานั่งที่นี่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สระใหญ่นะคะที่ เป็นส่วนรวมของสระที่ใช้เป็นน้ำส่วนรวมของชาวบ้านนะคะ แล้วก็นี่เป็นคลองหรือสระที่พ่อกับแม่โรสได้ขุดไว้เลี้ยงปลาค่ะเพื่อนๆ โรสเข้ามานั่งที่ เพิงไม้เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มันก็จะเห็นวิวค่ะเพื่อนๆอันนี้แดดส่องอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นข้างนอกนะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นเพิงใช้นั่ง ชมบรรยากาศค่ะเพื่อนๆอากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ลมเย็นสบายมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ลมกำลังพัด <sighs> อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะมีหมาน้อยตัวนึงค่ะที่บ้าน เลี้ยงไว้ค่ะเพื่อนๆไปละ มีหมาน้อยตัวนึงค่ะเพื่อนๆตามมาด้วยค่ะที่บ้าน หลงมาจากที่อื่นค่ะเพื่อนๆแล้วแม่ของโรสก็เลยเลี้ยงไว้ก็เลยให้ข้าวกิน <laughs> ไม่มีเจ้าของค่ะเพื่อนๆ นะคะโดนมาปล่อยไว้ในไร่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้ว่าใครมาปล่อยไว้ อากาศดีมากๆเลยอยากชวนเพื่อนๆมานั่ง ทำอาหารกินด้วยกันตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะ <laughs> ทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอาหารบ้านๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็โรส ไหนๆก็มานั่งเล่นนะคะชมบรรยากาศตอนนี้ลมกำลังเย็นสบายเลยค่ะก็มานั่งเล่นคุยกับเพื่อนๆนะคะว่างๆนะคะก็อยากให้เพื่อนๆรู้จักโรสมากยิ่งขึ้นนะคะโรสก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปค่ะเพื่อนๆค่ะก็เรียนโรงเรียน บ้านๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใหญ่มากเป็นโรงเรียนเล็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมแล้วก็ มีโอกาสได้ไปเรียนมัธยมม.1 ถึงม.6 ที่ โรงเรียนระดับอำเภอค่ะนะคะ แล้วก็ เมื่อระหว่างที่โรส เรียนมัธยมโรสก็รับจ้างทั่วไปค่ะเพื่อนๆทำหลายอย่างมากเลยตอนเป็นเด็กก็คือช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะก็คือพ่อแม่ครอบครัวของโรสเป็นครอบครัวที่ ไม่ได้รวยอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะถือว่า พอมีพอกินค่ะเพื่อนๆค่ะแล้ว ก็มี หนี้สินต่างๆก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปค่ะเพื่อนๆที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากมายแล้วก็หนี้สินที่ต้อง เขาเรียกว่าใช้จ่ายหรือหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบอะค่ะในครอบครัวของโรสเช่นเดียวกันโรสตอนเป็นเด็กเนี่ยก็ไป ทำกิจกรรมมากมายเลยแล้วก็รับจ้างบ้างเนี่ยค่ะเพื่อนๆไป เก็บพริก เก็บ ถั่วเงี้ยเพื่อนๆที่ชาวบ้านเขาปลูกแล้วเขาจ้างให้ไปเก็บค่ะเพื่อนๆเก็บฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะขุดมัน ปลูกมันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หักข้าวโพดบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆหลากหลายมากที่โรสไปรับจ้างตอนสมัย เด็กๆอะเพื่อนๆค่ะก็จะทำหลากหลายอย่างมากเลย จน เรียนจบมัธยมค่ะเพื่อนๆโรสก็ไปช่วย ญาติๆเขาขายของตามคลองถมอย่างพวกขายไก่ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไก่ทอด ขายหลายๆอย่างมากแม้กระทั่งช่วงหนึ่งที่โรสก่อนจะ ขึ้นเรียนมหาลัยใช่ไหมคะเพื่อนๆคะมหาวิทยาลัยโรสก็ได้ โรสก็เลยมีโอกาสได้ไปมีครั้งหนึ่งที่พ่อของโรสค่ะ ช่วงนั้นครอบครัวค่อนข้างที่จะ ไม่มีเงินเลยพ่อไป ก็คือหมายถึงเช่ารถค่ะเพื่อนๆรายวันเป็นรถสองแถวที่สมุทรปราการค่ะที่บางปูก็จะมีรถที่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าก็จะมีรถ สองแถวที่นั่นนะคะก็จะมีพ่อของรถก็จะไปเช่ารายวันขับอะค่ะรถก็ไปเป็นกระเป๋ารถให้พ่อคอยเก็บเงินนะคะให้ผู้โดยสารให้กับพ่ออย่างเงี้ยค่ะมีช่วงหนึ่งก่อนจะขึ้นมหาวิทยาลัยค่ะก็คือช่วงที่โรสเรียนจบมัธยมนะคะก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่ม.รามคำแหงค่ะที่โรสเลือกไปเรียนม.รามคำแหงเพราะว่าโรสอยากที่จะทำงานด้วยเรียนด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ระหว่างนั้นก็ได้ทำกิจกรรมของมหาลัยเยอะมากมายเลยค่ะก็คือ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะชีวิตมหาลัยทั้งออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทนะคะเพื่อนๆไปทุกปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ชอบมากไปเชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มีโอกาสไปภาคใต้บ้างหรือว่าโซนในส่วนของภาคอีสานเนี่ยก็ไปมานะคะมีสนุกมากๆเลยค่ะส่วนหนึ่งโรสชอบทำกิจกรรมนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะก็เป็นค่ายอาสาพัฒนา ชนบทกับเพื่อนๆนักศึกษาด้วยกันนะคะไปกันสนุกมากค่ะบางทีนั่งรถไฟไปเชียงใหม่เงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะเชียงรายเงี้ยนั่งรถไฟกันเหมาเป็นขบวน 2-3 โบกี้เลยแล้วก็เล่นกีตาร์กันร้องเพลงกันจนถึงที่ค่ายอาสาค่ายที่ชนบทเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเนี่ยค่ะก็นี่คือในช่วงของที่โรสเรียนนะคะเรียนอยู่แล้วก็จบมหาวิทยาลัยนะคะได้มีโอกาสทำงานอยากจะบอกว่าโรสไปอยู่ที่กรุงเทพเกือบ 20 ปีค่ะเพื่อนๆตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายค่ะไปเรียนมหาลัยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆทำทุกอย่างค่ะเพื่อนๆค่ะก็ผ่านอะไรมาเยอะมากแจกใบปลิวตามสะพานลอยค่ะเพื่อนๆงานรับทุกอย่างงานอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆคือทำงานหลากหลายอย่างมากๆนะคะแม้กระทั่งทำงานร้านเบเกอรี่เงี้ยไปเป็นผู้ช่วยทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็ประสบการณ์มากมายจนสุดท้ายงานที่ก่อนที่โรสจะกลับมาอยู่บ้านนะคะก็คือจะเป็นงาน telesales ขายประกันทางโทรศัพท์เพื่อนๆค่ะนะคะก็เป็นงานที่ให้โรสนะคะมีรายได้ที่เข้ามาจุนเจือครอบครัวได้มากเลยแต่ว่าโรสทำมานานมากๆค่ะตั้งแต่ปี 2012 2013อะที่โรสเป็น telesales ค่ะเพื่อนๆก็นานมากๆจนทำงานจนอิ่มตัวแล้วรู้สึกเบื่อกับงานประจำอย่างเงี้ยเพื่อนๆโรสก็เลยออกมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็มาอยู่ที่บ้านหลายเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะก็ทำอยากใช้ชีวิต slow life อย่างเงี้ยเพื่อนๆค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งโรสมีแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือก็ล่าสุดก็เลยได้ไปต่างประเทศมาไปที่ประเทศตุรกีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ที่กลับมานี้อยากให้เพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆว่าโรสนะคะกลับมารอบนี้อาจจะทำได้มีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศบ้านๆนะคะก็เป็นแค่ช่วงนี้เพื่อนๆแต่ว่าอีกไม่นานประมาณเดือนหรือว่าประมาณ2เดือนค่ะโรสอาจจะต้องไปย้ายไปอยู่ที่ตุรกีนะคะหรือตุรกีค่ะค่ะหลังจากนี้นะคะโรสก็อาจจะอีกไม่นานค่ะเพื่อนๆเร็วๆนี้โรสอาจจะโรสกลับมาทำเรื่องของเอกสารทางราชการนะคะก็อาจจะได้กลับไปที่ตุรกีหรือตุรกีอีกครั้งครั้งนี้กลับไปครั้งนี้ก็คงได้อยู่ยาวอาจจะได้ทำคลิปที่นั่นนะคะเพื่อนๆค่ะอาจจะไม่มีบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ให้เพื่อนได้เห็นนะคะหลังจากนี้ไปค่ะก็โรสจะพยายามเก็บบรรยากาศที่นี่ให้เพื่อนๆได้ดูผ่านคลิปให้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือเชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะโรสอาจจะไม่มีอะไรให้เพื่อนติดตามมากมายค่ะเพื่อนๆแต่ก็จะมีเป็นชีวิตบ้านๆชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้รู้จักโรสมากยิ่งขึ้นนะคะก็ตอนนี้โรสก็ทำงานหมายถึงว่าอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆช่วยแม่ทำหลายๆอย่างอะค่ะช่วยแม่เลี้ยงควายเงี้ยเพื่อนๆค่ะหรือว่าช่วยดูแล ระหว่างที่โรสนั่งอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ก็ มีชาวบ้านนะคะมาหาปลา ที่สระใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวโรสจะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ บรรยากาศ โรสชอบตรงที่เนี่ยค่ะเพราะว่าชอบมากๆเพราะว่าก็จะมี ชาวบ้านมาหาปลาใส่เบ็ดอย่างเงี้ยค่ะหว่านปลาอย่างเงี้ยค่ะเป็นชีวิตบ้านๆให้ได้เห็น นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากช่องน้อยๆเนี่ยค่ะช่องเล็กๆเนี่ยค่ะของ Rose Ruethai Channel ไว้ให้เพื่อนๆติดตามนะคะก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆรับชมเรื่อยๆนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขนะคะก็ จากที่ดูคลิปของโรสไปนะคะค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ